สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สบายสบายจ้ะพี่น้องเป็นมื้อสบายสบายหลังเลิกงานเนาะจ้ะ เลิกงานแล้วไปลงเรือไปตกปลาบ่ได้จักโตพี่น้อง ตกปลาแซลมอนบ่ได้จักโต ก็เลยกลับมาเนาะจ้ะ กลับบ้านมา เขาอาบน้ำแล้วอากาศดีๆลมเย็นๆสบายๆก็เลยออกมานั่งเล่นข้างนอกนะจ๊ะ ให้โดนัทมักมานั่งอยู่เปนี่จ้ะ ถ้าหน้า หน้าร้อนมื้อใดอากาศดีๆจั่งซี้มานั่งเล่นอยู่ข้างบ้านเนาะจ้ะ บ้านเจ้าของนี่จ้ะ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่เปข้างบ้านเนี่ย ห่มเย็นๆสบายๆ หน้าร้อนกับหน้าหนาวผิดกันคักเด้อพี่น้อง ถ้าหน้าหนาวมานั่งอยู่จั่งซี้บ่ได้เด้อจ้ะ ขนาดใส่เสื้อกันหนาว สองตัวสามตัว ออกมาจากในบ้าน ยังหนาวจนว่า รู้สึกหนาวรู้สึกเย็น พอหน้าร้อนก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ใส่ ใส่เสื้อกล้ามเสื้อสายเดี่ยวกางเกงขาสั้นได้เนาะจ้ะ ร้อนหน้าร้อนร้อนแรงพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์มันมีพระอาทิตย์สองดวงเนาะจ้ะ ถ้าหน้าร้อนนี่สิ พระอาทิตย์สิขึ้นทั้งสองดวงตลอดเลย กลางคืนก็บ่มืดจ้ะพี่น้อง เวลาตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งอ่ะเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยยายโดนัทมานั่งเล่นอยู่ข้างบ้านเนี่ย แดดยังเต็มฟ้าอยู่นะ ถ้าบ่มีบ่มีเมฆเนาะจ้ะบ่มีเมฆแล้วก็ฝนบ่ตก ก็สิแจ้งไปจน พระอาทิตย์ดวงหนึ่งตก ดวงหนึ่งขึ้นจั่งซี้แหมจ้ะ ดวงดวงที่ขึ้นตอนเช้านี่ตอนไอ้ขึ้นก่อนนี่ บ่ทันได้ลงดินซ้ำพระอาทิตย์บ่ทันได้ตกดินซ้ำดวงใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็ สิแจ้งอยู่จั่งซี้ตลอดเนาะจ้ะ อาจสิได้ยินเสียงเพลงในเด้อจ้ะ พ่อใหญ่ข้างบ้านเราอารมณ์ดี <laughs> แล้วเห็นอากาศดีแล้วเปิดเพลงฟัง จังใดก็อย่าลืมนะจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำเด้อจ้ะเด้อ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เห็นมีเขามาผู้หนึ่งจ้ะ เห็น เอฟ ซี เขามาติดตามยายอีกผู้หนึ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะที่เขามาติดตามยายโดนัท ติดตามเบิ่งชีวิตยายโดนัทเนาะจ้ะ ว่าเฮ็ดหยังแหน่ เป็นจังใดแหน่ อยู่เมืองนอกเป็นจังใด อยู่เมืองนอกก็คืออยู่บ้านเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นบ้านเฮาก็นั่งเล่นซุ่มแซวกันอยู่ห่มจังซี่เนาะจ้ะ หน้าบ้านหรือข้างบ้านอยู่ห่มไม้จังซี้ แต่อยู่พี่สิผิดกันอย่างหนึ่งก็คือ เรือนติดกันก็สร้างบ้านติดกันก็สร้างเขาเจ้าสิบ่ใครออกมานั่งคุยกัน น้อยที่สุดล่ะสิออกมานั่งคุยกันน่ะเออ ถ้าว่า โดนๆก็สิเห็นเทื่อนึงเนาะจ้ะ ออกมาพ้อกันก็สิยืนคุยกันแหน่จักหน่อยอิหยังซี้ นิดๆหน่อยๆไปคราวเดียวก็แยกกันไปจังซี้ค่ะมันบ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านนอกเฮาเมืองไทย ตามที่ยายโดนัทเห็นอยู่อยู่บ้านยายโดนัทเองเด้เนี่ย แบบนั่งซุ่มแซวกันเนาะจ้ะ พูดคุยกัน มอดมือก็มอดมือ ได้นั่งเตียงใดนั่งห่มใดก็ ยุ่มกันจนว่า หาลังอัน หาลังหม่องกะ คุยกันไปฮอดเวลากินกะเฮ็ดหยังกินนำกันเนาะจ้ะพี่น้องม่วน อยู่เมืองนอกบ่มีจ้ะ ส่วนมากเขาเจ้าสิต่างคนต่างอยู่ อยู่ไผอยู่มันจังซี้จ้ะ แม้แต่คนครอบครัวเดียวกัน พ่อแม่ลูกจั่งซี้ก็ ต่างคนต่างอยู่อยู่เรือนไผเรือนมันนะ ก็สิไปมาหาสู่กันแหน่ นิดๆหน่อยๆโดนโดนเทื่ออิหยังซี้ ประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ อยากตีแบดบ่มีหมู่ตี มื้อนี้หมู่บ่มาหา สงสัยอั่นแฟนเลาอยู่ สงสัยแฟนเลาอยู่บ้าน เลาก็เลยพากันไปขึ้นเขา คิดว่านะ อากาศดีดีจั่งซี้ปกติถ้าอากาศดีดีจั่งซี้ นางสิขี่จักรยานมาหา มาเล่นนำกันแล้วก็ เล่นแบดเล่นหยังกันเนาะจ้ะออกกำลังกันไป มื้อนี้มิดซีรีเลย บ่เห็นมา สงสัยนางไป บ้านพักบนเขา กับแฟนนาง โอ้ยสบายดีคัก อากาศมื้อนี้ มักคักพี่น้อง ถ้าบ่อยู่ร่มนี่ร้อนแรงเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าไปอยู่โล่งๆจั่งซี้ร้อนร้อนแดดเนี่ยยายโดนัทนั่งพอดีว่า พระอาทิตย์มันไปทางซี้เนาะจ้ะ มันบังหลังคาเรือนยายโดนัทพอดี บาดทางหลังยายโดนัทก็เป็นต้นไม้เนาะจ้ะต้นไม้ที่ยายโดนัทปลูกเอาไว้ พัดลมมาส่องทางหม้องนี้พอดี ลมลงจากภูเขา ลงมานี่พอดีเย็นสบายสบาย เสียงรถไฟ มันก็เลย อั่น ข้างบ้านยายโดนัทหม้องนี้ก็เลยเป็นแบบร่มรื่นน่ะจ้ะพี่น้อง เย็นสบายดีจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าจั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามยาย ขอให้ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า